สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ศึกเจลีกวัน สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า ครับ ที่สนามเยอเทคสเตเดียมเซนไดมาพบกับทีมเจ้าถิ่นเวกัลตะ เซนไดครับเปิดบ้านพบกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ครับเจ้าถิ่นส่วนทีมเยือนอันดับที่ เก้า ของตารางครับ แล้วแมตช์จริงคู่นี้จะเตะกันวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมครับเวลา สี่โมงเย็น ช่องสยามสปอร์ต YouTube ถ่ายทอดสดครับผม ตามเวลาประเทศญี่ปุ่นก็โดยประมาณที่ หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็มาต่อเรื่องความพร้อมครับเจ้าถิ่นเซนไดวันนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับ แต่หน้าใช้ชุนนางาซาวะครับ ปีกซ้ายขวาเป็นกูเดสกับเจอร์แมนตัวรับก็เป็น อิชิฮาระแล้วก็โยชิโนะครับส่วนทางด้านของซัปโปโรปัญหาก็น่าจะเป็นที่มูซาชิซูซูกิที่บาดเจ็บ โดยประมาณที่หนึ่งเดือนครับส่วน นักเตะรายอื่นก็มากันพร้อมครับ แล้วก็มาต่อสิบเอ็ดตัวจริงครับวันนี้เวกัลตะ เซนไดมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับเริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นเซกิครับแผงหลัง back four ครับทางซ้ายอิชิฮาระตรงกลางฮิราโอกะโยชิโนะและทางขวาเป็นฮาชิสุกะครับกลางสามชิอิฮาชิเซคิคุจิมัตสึชิตะและหน้าสามครับก็เป็นกูเดสเจอร์แมนและนางาซาวะแล้วก็ทีมเยือนครับวันนี้ซัปโปโรมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับแทบจะแผนเดิมผู้รักษาประตูเป็นซูเกโนะครับแผงหลังแบ็กสามครับฟูกุโมริชินโดแล้วก็ทานากะกลางสี่ครับทางซ้ายเป็นซูกะตรงกลางอาราโนะแล้วก็ฟูกาอิทางขวาเป็นชิราอิครับกลางตัวลุก วันนี้ประสานงานโดยโคมาอิและชนาทิพย์ส่วนหน้าเป้าก็เป็นคนเดิมครับเจโบทรอย เปิดเกมครับ J1 League นัดที่ห้าของฤดูกาลครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์จำลองครับเวกัลตะ เซนไดกับซัปโปโรตอนนี้ซัปโปโรโดนบุกครับเวกาตะเปิดโอ้โหเป็นกูเดสเปิดครับติดบล็อกผู้เล่นซัปโปโร ลูกออกหลังแล้วก็ได้เตะมุมครับทางเจ้าถิ่น เป็นอาชิสุกะครับ ได้สองครับเปิดไปเสาแรกครับโอ้โหไม่ได้โขครับ โดนบอลมาจากซูกะครับแต่ทางเวกัลตะ เซนไดยังรับบอลไม่ได้ มาสุชิตาครับ เลี้ยงบอลหลอกชนาทิพย์ครับแม่ชนาทิพย์ไม่หลงด้วย เลี้ยงไปเลี้ยงมาครับได้เปิดไปข้างในโอ้โหไม่ถึงกูเดสครับ นักเตะ จากโปรตุเกสครับวันนี้ ครึ่งครึ่งแรกก็ทำผลงานได้ดีพอควรแล้วก็มาต่อครับ ซัปโปโรได้ครองบอลครับฟุกุโมริเปิดมาให้โบทรอยแหม่มงไม่ได้ครับ โดยโมสกัดไว้และเจ้าทีมได้ครองบอลต่อครับ เปิดเกมมา บุกไม่ต้องพักเลยครับเจ้าถิ่น เปิดมาแล้วตอนนี้บอลก็เริ่มมาที่ทีมเยือนแล้วครับ ซัปโปโรได้ครองบอลสองรอบ ตอนนี้จากตรงกลางบุกทางซ้ายไปครับที่ซูกะ เจอบางทางจากฮาชิซุกะครับ แล้วเลี้ยงไปก็ไปไม่ได้ครับเจอบางคนที่สองครับมาซูชิตะเอ้าและซูกะได้เปิดมาแล้วชนาธิปยิงโอ้โห ชนคานแม่แล้วบอลมันเหมือนจะไม่เข้าเส้นเลยครับ โอ้โหโอกาสของซัปโปโรเกือบได้ประตูในช่วงครึ่งแรก ออกแนวแบบแทบหักปากกาเซียนเลยครับ ซัปโปโรยังไม่ได้ลูกขึ้นนำครับ วี เอ อาร์ ไม่มีด้วยแล้วก็มาต่อ ไปไปมาซัปโปโรได้บอลครองต่อเนื่องครับมาชนาธิป เลี้ยงหนีผู้เล่นเซนไดเอ้าโดนแย่งครับ แล้วเซนไดสวนกลับทันทีครับแหมนากาซาวะไม่ได้บอลครับ หน้าเป้าเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าแล้วก็มาต่อครับ ซัปโปโรบุกทางซ้ายต่อซูกะ เจอคนบังหน้าเดิมครับเปิดมาให้โบทอยโอ้โหโมไม่โดนตัวโมสกัดมามาที่ชนาธิปครับ เลี้ยงบอลหนีเซกิกุจิไปไม่ได้ครับส่งคืนเพื่อนมาอาราโนะ วันนี้รับบทเป็นกัปตันทีมครับอาราโนะเจอเบียดส่งได้มาโบทอยมา ร่วมเชื่อมบอลครับไปที่ชิราอิ เจอบางทางจากอิชิฮาระครับชิราอิยังเลี้ยงไปได้วนเปิดไปอาราโนะโอ้โห ได้เลยไม่ได้มงครับเจอโมสกัดออกมาก่อนแล้วเปิดอีกทีครับชิราอิแล้วมาโบทอยโมงโอ้โห กะย้อยเสาไกลครับแต่ไม่เข้าประตู หวานเสียวสองรอบครับช่วงประมาณยี่สิบนาทีของทางซัปโปโรครับดูอีกทีครับชิลีเปิดมาให้เจโบทอยครับกะมงไม่ต้องเซฟกันเลยครับ แต่ลูกนี้ก็บอลออกหลังไป เกมผ่านยี่สิบเอ็ดนาทีครับโดยประมาณจากที่คำนวณไว้ยังศูนย์ศูนย์ครับแต่ลูกเกมของซัปโปโรดีกว่า มาต่อไปกันเซไดเปิดมาให้นากาซาวะครับ ลูกนี้บอลไม่ได้บอลเก็บที่ฟุกุโมริครับส่งคืนหลังมาให้สุเกโนะ มากันต่อครับ ทางซัปโปโร ช่วงสามนัดที่ผ่านมาก็เป็นทีมเยือนซะส่วนใหญ่เลยครับ แต่ผลงานก็ถือว่าดีพอควรครับเรามาต่อซัปโปโรบุกต่อครับเชลี่ทางขวาครับ เลี้ยงหนีอเล็กซานเดร์กรูเตสมาต่อชนาธิป เลี้ยงวนหาเพื่อนครับส่งสั้นมาชิลีมาเชื่อมบอลข้างในครับเบียดเลี้ยงไปโอ้โหโดนแซะแย่งไปครับ แล้วทางเจ้าทีมสวนต่อครับ นากาซาวะไปเบียดกับโอ้อาราโนะเอาไม่อยู่ครับโดนแย่งไปแล้วก็มาต่อซัปโปโรบุกต่อเนื่องครับมาโคมาอิ เลี้ยงพลิกหนีจะหาช่องโอ้โหจะไปไปไม่ได้ครับ ฮิราโอกะแย่งได้แต่โคมาอิไปทำฟาวล์ก่อนครับ ผู้ตัดสินเห็นชัดเจน ดูดีครับโคมาอิจะไปโดนแย่งจากเซนเตอร์ครับฮิราโอกะแย่งได้แล้วจะไปต่อและโดนตัดเกมไปก่อนครับ ลูกนี้ถือว่าโคมาอิเล่นฉลาดครับแล้วก็มาต่อเป็นฟรีคิกของทางเซนไดครับ เซกิเปิดมาครับให้โออเล็กซ์เดเกเตสล้มไปไม่ฟาวครับแล้วก็มาต่อบุกทางขวาครับ เรียวเจอร์แมนแหม เบียดทนความแข็งแรงของทางฟุกุโมริไม่ได้ครับบอลก็มาแดนกลางต่อ แต่บอลก็ยังเป็นของเซนไดครับ ดูดูแล้วยังไม่ได้จบด้วยการยิง แล้วก็มาครับตอนนี้มาทางซ้ายต่ออเล็กซานเดร์ กูเอเตส เลี้ยงหนีชนาธิปครับ ส่งให้ทางซ้าย อิชิฮาระครับ แหมยังเจาะไม่ได้ครับเปิดกลับไปกลับมาแล้วก็โดนแย่งไปครับ ชิริแย่งคืนมาได้ครับส่งคืนสุเกโนะสุเกโนะเปิดบอลต่อมาด้านกลาง แล้วโอ้โหโบถอยล้มไปครับไม่ฟาว แล้วก็ไปกันต่อครับเซนไดบุกต่อเนี่ยครับ บอลมาที่แดนหน้ากรอบเขตโทษของซัปโปโรแต่ก็ยังไม่มีอะไร แผงแดนหลังของทางซัปโปโรก็ถือว่าวันนี้ทำการบ้านได้ดีครับ แล้วก็มากันต่อครับเซนไดได้ครองบอล แล้วเวลาก็ผ่านมารวดเร็วครับตอนนี้อยู่ที่สี่สิบนาทีครับหรือห้านาทีจะหมดเวลาครึ่งแรก เซนไดได้บุกต่อเนื่องครับมาทางซ้ายต่ออิชิฮาระครับ เปิดมากึ่งยิงกึ่งผ่านครับโอ้โห สุเกโนะได้ปัดแล้วมากูเดสจะไปต่อโอ้โหโดนดักทางจากฟุกุโมริครับ เตะทิ้งไปแล้วทางเซนไดได้ทุ่ม เซนไดก็ยังอันตรายต่อเนื่องครับแต่ยังไม่ถึงจะให้ทางสุเกโนะได้เซฟ บอลก็ต่อมาครับ เซกิอุจิมามาสุชิตะ ส่งขวาครับ ฮาชิสุกะแม่ไปไม่ได้จริงๆครับมันแน่นแล้วจะส่งต่อก็ไม่ผ่านอาราโนะแล้วครับตอนนี้ซัปโปโรจะสวนกลับบ้านครับ ไปก็โอ้โหโบทอย เลี้ยงบอลช้าไปหน่อยครับตอนนี้เจอสวนครับเวกาตาเซนไดทางขวาครับเจอแมนสปินแหมไม่ทันครับลวกหลัง แล้วเกมก็จบครึ่งแรกไปแล้ว ศึก J1 League นัดที่ห้าของฤดูกาลครับแมตช์จำลองทางเวกาตาเซนไดยังเสมอกับซัปโปโรอยู่ศูนย์ศูนย์ครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ชมอะไรครับนาทีที่สิบสองครับเป็นจังหวะที่ซูกะได้เปิดจากกลับซ้ายครับมาข้างในแล้วมาถึงชนาธิปครับได้ยิงจังหวะเดียว แต่ลูกนี้ไปชนคานแล้วก็โหมาแต่มันไม่คาบเส้นครับ แล้วก็มาต่อนาทียี่สิบสองครับจังหวะนี้ก็เป็นทางขวาป่ะครับชิลีเปิดมาให้ทางโบทอยมงครับก็ข้ามคาน มาต่อเกมกันหลังครับทางเวกาตาเซนไดเปลี่ยนตัวคนแรกครับถออเล็กซานเดร์กูเอเดสพักครับ แล้วส่ง เบอร์สิบห้าทาคุมะนิชิบุระลงมาแทนครับ นักเตะที่ยืมตัวมาจาก ซี เอส ซี เอ มอสโกจากรัสเซีย แต่ไปกันต่อครับซัปโปโรยังได้บอล แดนกลางครับโคมิเล่นสั้นมาฟูกาอิ เลี้ยงมาส่งขวาครับแหมไม่ถึงชิไรอีกครับ บอลเวกัลตะ เซนไดย่างตัดได้แล้วก็บุกต่อทันทีครับส่งมานิชิมุระโอ้โห ลงมามีความฟิตครับแต่ยัง ช่วยเกมไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แล้วมาต่อบอลอยู่ที่ซัปโปโร ซูกะส่งเข้าในมาฟูกาอิแม่นิชิมุระเกือบตัดได้ครับ บอลยังได้อยู่ครับซัปโปโรส่งมาเรื่อยๆชนาธิปไปขวาครับชิริ เลี้ยงหนีชิฮาระแล้วมาชนาธิปโอ้โหยิงติดบล็อก บอลยังมาต่อครับทางซ้ายครับบุกต่อเนี่ยครับซัปโปโรมาโคมาอิครับ ส่งมาฟุกาอิไม่ยิงส่งกลับโคมาอิ ยังหาช่องไม่ได้ครับส่งคืนชนาธิปโดนเบียดไม่ฟาวครับไปต่อทางเซนได เดี๋ยวเจอแมนครับพิงส่งมาให้มาซูชิตะไปไม่ได้เขาส่งคืนหลัง ฮาชิซุกะเปิดมาครับให้นากาซาวะได้มง บอลยังอยู่ที่ทางขวาของเซนไดครับตอนนี้มาตรงกลางเซกิกุจิมานากาซาวะ ยิงเบียดได้ครับส่งคืนหลังแล้วไปทางขวาแล้วครับ ฮาชิซุกะเติมบอลมาเปิดมาโอ้ยไม่ถึง เป็นทางเซกิกุจิครับมงไม่โดน บอลมาทางซ้ายครับแต่เป็นทางขวาของซัปโปโรได้ส่งอ้าวส่งกลับครับมาที่เซซุกิโนะ ซัปโปโรเคาะบอลต่อ เริ่มเกมทางขวาแล้วครับ ไดกิซูกะเปิดมาให้เจโบทอยแหมมงไม่ได้ครับ ช่วงตั้งแต่ครึ่งแรกถึงครึ่งหลังครับทางเจโบทอยมงเก็บบอลไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ช่วงกลางอากาศก็ โดนแย่งมงตลอดครับแล้วมาต่อ ซัปโปโรได้ต่อบอลที่ภาคพื้นดิน ชิงแบบลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้แล้วมา โบทอยส่งไออาราโนะมาซูกะครับ ซูกะทางซ้าย เลี้ยงเจอบางทางครับจากฮาชิซุกะ มีเพื่อนมาเชื่อมครับอาราโนะ ส่งสั้นมาโคมาอิครับ เจอบังต่อโบทอยแล้วยิงโอ้โหโดนแยกไปก่อนครับ ลูกนี้ไม่ฟาวแล้วก็มาตัวสำรองได้บอลครับทาง เอาเวกาตะเอามีเสียงนกหวีดไม่มีอะไรครับเรามาต่อโอ้โหตอนนี้บุกต่อเนื่องครับทางเวกาตะเซนไดครับทางขวาเจอแมน เดี๋ยวเจอแมนโดนบังทางไว้ก่อนครับจากซูกะไปไม่ได้เปิดไม่ได้ส่งคืนเซกิกุจิเปิดขวาให้ฮาชิซุกะเปิดกับไม้นาคาสวะไม่ยิงโอ้โหมงจะชงเพื่อนครับเพื่อนก็ไม่ได้ยิงแหมแล้วลูกนี้มีฟาวครับ เป็นกัปตันทีมของทางเวกาตะเซนไดครับไปฟาว ฟาวใครครับแม่แล้วดูแล้วก็ ไปฟาวทางฟูกาอิครับ เป็นมัตสึชิตะครับไปทำฟาว แล้วมานัสลองก็เคลื่อนไหวครับทางเวกาตะเซนไดถอเรียวเจอร์แมนพักครับ แล้วส่งเรียวเฮมิจิบูจิลงมา และซัปโปโรก็ถอดคนแรกบ้างครับถอดเจโบชอยพักครับแล้วก็ส่งดักกลาสลงมาแทน ตอนนี้บอลก็มาที่เจ้าถิ่นครับแม่บุก แบบไม่เกรงใจครับบุกต่อเลยครับสวะไม่ได้บอลครับเปิดยาวมงสกัดมาบอลยังได้ครับนิชิมุระ ส่งคืนเซกิกุจิครับไปซ้ายอิชิยะระ เจอบางทางครับ เพื่อนทำทางก็ไม่ส่งส่งเข้ากลางแล้วจะไปก็ไปต่อไม่ได้ครับกัปตันของเวกาตะโดนแย่งไปแล้วครับบอลก็มาที่ซัปโปโรครับตอนนี้สวนกลับ โคมิไปซ้ายครับซูกะ ได้สองครับเปิดมาให้ชนาธิปครับโอ้โหแตะบอลสวยครับ บอลมาเอาเลี้ยงนี้ที่โอซากะแล้วมาก็มาที่โฮโคมาอีครับ ส่งเข้าในแล้วก็จบสกอร์จนได้ครับทางซัปโปโร เวลาโดยประมาณที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้ซัปโปโรขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากทาง ที่ฟิลตัวลูกครับโยชิอากิโคมาอิครับ ต้องบอกว่าประสานงานอย่างสุดยอดครับทางชนาธิปและทางโคมาอิ มาดูครับใช้ดีครับซูกะส่องเห็นชนาธิปครับเปิดมาให้ชนาธิปแตะบอลได้หลบหนึ่งครับแล้วก็ส่งเข้าในมาที่โคมาอิครับที่จุนัดพบพอดีครับ จังหวะนี้ ถือว่าหลังของนักเซนไดพลาดครับ โคมาอิก็แปรอย่างไม่ลังเลครับยิงผ่านทางเคนทาโร่เซกิเข้าไป เราเซนไดก็ถอดคนที่สามครับ ถอดทางเซกิกุจิพักครับและส่งนักเตะดาวรุ่งของทีมครับ เป็นวาตารุทานากะลงมาแทน เวลาตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสิบสองนาทีครับ เวลาจะหมดแต่บอลกลับมาที่ซัปโปโรครับ ตอนนี้ขอแบบใจเย็นครับเปิดไปทางซ้าย เปิดเปลี่ยนแกนครับมาฟุกุโมริ ตอนนี้เริ่มแปรตามช่องครับมาต่อดักลาส ส่งต่อชนาธิปโอ้โหไม่ล้ำหน้ามีพลิกซีดาเธอครับปูไปขวา และเหมือนมีคนนอนไม่ไม่ฟาวอะไรครับแล้วโดนเสียบแม่ไม่ฟาวต่อครับ เซนไดเล่นเร็ว มาธนากะมาที่นิชิบุระครับตัวสำรองเช่นกัน นิชิบุระจะไปต่อแหมแต่ก็ไม่กล้าไม่ผ่านฟูกาอิครับ โดนเบียดแย่งบอลมาได้แล้วก็เคาะอยู่ด้านหลังครับชินโดะมา อาราโนะครับ เล่นกับโกมิอาราโนะต่อดักลาส ดักลาสลงมาเหมือนเป็นตัวประคองเกมครับ ได้บอลส่งต่อเพื่อนตอนนี้ บุกต่อแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียครับทางเซนไดครับโดนประตูแรกไป ตอนนี้ต้องเอาลูกตีเสมอก่อนครับมาธนากะ ชิงกับเพื่อนครับไปต่อมาสุชิตะ จะส่งโอ้โหขวาก็ติดครับ บอลมาที่ฮาชิสุกะเปิดมานากาซาวะแล้วมานิชิมุระโอ้โห ลูกนี้รีบยิงไปหน่อยครับแหม กะวันเล่เข้าประตูไปเลยแต่มันออกหลังไปครับ มาดูอีกทีครับอาชิซุกะเปิดมาให้นากากาวะครับ ใช้ความใหญ่ครับมงชงมาให้เพื่อนและลูกนี้ก็เป็นทาง นิชิมุระยิงออกไปเอง แล้วทางเป็นซัปโปโรครับเปลี่ยนตัวสองลายครับ ถอด ชิริกับซูกะพักครับและส่งมิยาซาวะแล้วก็ ลูคัสเฟอร์นันเดสลงมาแทน ตอนนี้ออกแนวเปลี่ยนตัวมาแบบแท็กติกครับ บอลเจลีก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ห้าคน บอลมาที่เซนไดแล้วก็ ไปไม่ได้ครับนากาซาวะ เลี้ยงมาแล้วโหยส่งโดนเสียบ เป็นชุนนากาซาวะครับไปเสียบผู้เล่นซัปโปโร ดูแล้วน่าจะเป็นทางชุนตะธนากะโดนเสียบครับแต่ผู้ตัดสินต้องไปเตือนทาง กองหน้าของทางเซนไดเลยครับดูอีกทีครับ เป็นธนากะโดนเสียบตัวลอยเลย ลูกนี้ถือว่า มีความมุ่งมั่นครับทางนากาซาวะครับจะรีบเล่นต่อแต่ลูกนี้ก็ไม่ทันแล้วครับ ฟรีคิกเปิดมาก็จบเกมครึ่งหลังทันที ศึก J1 League แมตช์จำลองครับนัดที่ห้าทางเวกัลตะ เซนไดแพ้ให้กับทางซัปโปโรไป ศูนย์หนึ่ง ครับขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้า